และสุดท้ายนะผมขอเชิญบรรดาศิลปินและดาราทั้ง ยี่สิบเอ็ด ท่านนะครับถ่ายภาพร่วมกับผู้บริหารนะฮะขอเชิญครับตรงกลางเลยฮะเรามีขั้นบันไดอยู่เราซ้อนซ้อนกันขึ้นไปได้นะจ๊ะ เอาล่ะช่วงต่อไปจะเป็นช่วงของการประมูลนะครับเพราะฉะนั้นคนที่อยากจะประมูลบอกให้เตรียมเงินไว้นะฮะเตรียมเงินไว้นะครับเพราะเรารับเงินสดนะจ๊ะนะครับผมเราจะ รับเฉพาะเงินสดอยากให้เตรียมเงินไว้ให้เพียงพอสำหรับราคาที่คุณประมูลนะครับผมโดยราคาที่เราประมูลจะเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทและเริ่มเพิ่มขึ้นไปทีละ หนึ่งพัน บาทเรื่อยๆนะครับสิทธิในการประมูลเฉพาะทุกผู้ที่มีป้ายในการประมูลเท่านั้นนะฮะ ขอบคุณท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับขอบคุณท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับแล้วก็บรรดาศิลปินดาราทุกคนได้ปรบมือให้ท่านผู้บริหารแล้วก็ศิลปินดาราทุกท่านด้วยนะฮะ เอาละ ลำดับต่อไปนะฮะ เดี๋ยวผมต้องขอเชิญเจ็ดคนนะฮะที่จะประมูลเสื้อและประมูลกอดในวันนี้นะนะฮะซึ่งจะประกอบด้วยคุณกันกันตถาวรนะฮะคุณอ๋อมอัครพันธ์นะครับคุณสิงโตสิงหรัตน์นะครับคุณยุทธนาเพื่อนกลางนะครับคุณฤทธิ์เรืองฤทธิ์นะฮะ คุณโตโน่ภาคินนะฮะ และคุณกันนภัทรนะฮะ สองแต้มสอง ขอเชิญพี่กันกับพี่อ๋อมด้วยครับอ่าพี่กันกันตถาวรนะครับแล้วก็พี่อ๋อมนะฮะเอาล่ะ พ่อแม่พี่น้องครับท่านผู้มีเกียรติครับเสื้อที่ใส่อยู่บนตัวของเขาในวันนี้ใครที่ประมูลได้เขาจะถอดเสื้อตัวนี้ให้คุณทันที พร้อมกับกอดคุณด้วยร่างอันเปลือยเปล่า ไม่มีอะไรมันบีบหัวใจไปกว่านี้แล้ว จริงๆและขอบอกว่าบนเวทีนี้ร้อนมาก เหงื่อมันจะสัมผัสคุณทุกอนูเลยทีเดียว ถามว่าในจังหวะนี้ใครที่ฮอตที่สุดในสยามพารากอนขอตอบว่าแฟรงค์พกชนเพราะฮอตจนเปียกแล้ว ขอบคุณนะเราแจกทิชชู่นะฮะให้ทุกคน เอาล่ะ กติกาในการประมูลวันนี้นะฮะเราจะเริ่มราคาประมูลที่ หนึ่งพัน บาทและจะเพิ่มขึ้นทีละ หนึ่งพัน บาท ไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับผู้ที่ชูป้ายขึ้นมานะครับและเมื่อประมูลได้ของไปนะครับ เราจะเชิญคุณบนเวทีแล้วก็มอบเงิน ให้เราเรามอบเสื้อให้คุณหลังจากนั้นกอดกันอย่างมีความสุข เก็บเงินไม่ได้เอาหาเอารวมเงินไม่ได้รวมเงินกันไม่เลยอ่านะครับ เอาละ คนแรกครับที่จะมาประมูลกับเราขอเสียงปรบมือให้กับกันกันตาถาวร สวัสดีครับสวัสดีครับกันครับ เสื้อตัวนี้นะฮะพร้อมพร้อมกับกอดของเขา
ครับ
โอเคเราเริ่มกันที่ราคา หนึ่งพัน บาท เอาเริ่มแล้ว สองพัน บาทที่เก้าสิบสาม สามพัน บาทที่แปดสิบสามครับ
สามสามพันแล้วนะ
สามพันบาทที่แปดสิบสาม
อ่ะเราดูคนละฝั่งเราดูคนละฝั่ง
สามพันสี่พัน ครับที่หมายเลขสิบห้า
สี่พันแล้วครับ
สี่พัน ที่หมายเลขสิบห้า
ห้าพันแล้วห้าพัน
ห้าพัน ที่เก้าสิบสาม หกพัน ที่เก้าสิบเก้าเจ็ดพัน
หกพันเจ็ดพัน
แปดพันบาทที่แปดสิบเอ็ด
พัน
แปดพัน บาทที่แปดสิบเอ็ดครับ
ฝั่งนู้นมีไหมครับ
แปดพันบาทอยู่ที่แปดสิบเอ็ดครับ
แปดสิบเอ็ดแปดพันอยู่นะครับ
เก้าสิบครับ เก้าพัน
ไหนฮะ
ครับ
สิบห้าครับ
เก้าพัน หมายเลขเก้าสิบครับ
เก้าพันแล้วครับหมายเลขสิบห้าอยู่นู้นด้วย
เก้าพัน หมายเลขเก้าสิบเอ่อเก้า
หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่น
อันนี้หนึ่งหมื่นแล้ว
หนึ่งหมื่นแล้วครับแม่ครับ
อ๋อแม่แม่
หนึ่งหมื่นที่หมายเลขหมายเลขอะไรจ๊ะหมายเลขเก้าสิบเจ็ดครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทหมายเลขสิบห้าครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทหนึ่งหมื่นสองพันบาทครับ
หนึ่งหมื่นสองพันบาทแปดสิบสาม
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นสามพันบาทหมายเลขสองครับหนึ่งหมื่นสี่พันบาทหมายเลขสิบสามครับ หนึ่งหมื่นสี่พันบาทหมายเลขสิบสามหนึ่งหมื่น
นี่
หนึ่งหมื่นห้า
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทหมายเลขสิบห้า
ห้าพันบาทหมายเลขสิบห้า หนึ่งหมื่นห้าพันบาทหมายเลขสิบห้า หนึ่งหมื่นห้าพันบาทหมายเลขสิบห้ามีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ
หนึ่งหมื่นหกพันบาทหมายเลขสองครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหกพันบาทหมายเลขสองครับหนึ่งหมื่นหกพันบาทหมายเลขสองมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ
เงินนี้เราไปทำบุญกันนะครับพี่
ให้กับมูลนิธิเด็กโรคหัวใจนะครับในพระราชธรรมของ
ใช่ ครับเราคนไทยช่วยกันเมื่อกี้เท่าไหร่แล้วนะฮะ
หนึ่งหมื่นหกพันบาทหมายเลข
มีใครหมื่นเจ็ดไหมครับ
หมายเลขสองนะมีหมายเลขสองใช่ไหมหนึ่งหมื่นหกพันบาทหมื่นเจ็ดมีไหมครับ
หมายเลขสองครับ
หมื่นเจ็ดมีไหมครับ ไหนไหนมีไหม หนึ่งหมื่น หกพันบาทที่หมายเลขสองหนึ่งหมื่นสองหมื่นบาทที่หมายเลขเก้าสิบเจ็ดครับ
สอง สองหมื่นแล้วสองหมื่นแล้ว
สองหมื่นแล้วเก้าสิบเจ็ดสองหมื่นมีใครมากกว่านี้ไหมครับ สองหมื่นบาทมีใครมากกว่านี้ไหมครับ
มากกว่าสองหมื่นครับ
สองหมื่น ที่หมายเลขเก้าสิบเจ็ด สองหมื่นหนึ่งพันบาทครับหมายเลขสอง
หมายเลขสอง
สองหมื่นหนึ่งพันบาทที่หมายเลขสองครับสองหมื่นหนึ่งพันบาทหมายเลขสอง ถ้าไม่มีผมจะนับแล้วนะครับ
มีไหมครับ
สองหมื่นหนึ่งพันบาทสองหมื่นสองพันบาทสองหมื่นห้าพันไปเลยละกัน
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าพันบาท
สู้ไหมสู้ไหม
สู้ไหม สองหมื่นห้าพันบาทครับสองหมื่นห้าพันบาทที่หมายเลขเก้าสิบเจ็ด สองหมื่ หกพันบาทที่หมายเลขหกครับขอบคุณมากครับสองหมื่นหกพันบาทที่หมายเลขหก สองหมื่นหกพันบาทที่หมายเลขหก สามหมื่นไปเลยไหม
โอ้โหบิวบิวแรงเลย
สองหมื่นหกพันบาทที่หมายเลขหก
มีใครให้สองหมื่นเจ็ดไหมครับ
ถ้าไม่มี ถ้าไม่มี ผมจะนับมาแล้วครับ สองหมื่นสองหมื่นสามหมื่นบาทหมายเลขเก้าสิบเจ็ดครับ
มีครับ
สามหมื่นบาท
สามหมื่นบาทมาแล้วนะครับ
ขอเสียงกรี๊ดหน่อยขอเสียงกรี๊ดหน่อย สามหมื่นบาทมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับสามหมื่นบาทชูป้ายขึ้นมาสามหมื่นบาท สามหมื่นบาทไม่มีผมจะนับแล้วนะครับ สามหมื่นบาทหมายเลขเก้าสิบเจ็ดครั้งที่หนึ่ง สามหมื่นบาทหมายเลขเก้าสิบเจ็ดครั้งที่สอง สามหมื่นบาทหมายเลขเก้าสิบเจ็ดครั้งที่สามผู้โชคดีรับไป ขอเชิญครับขอเชิญครับ อ๋อเอามีมีเอาสกุลให้กันมีเอา สามหมื่นบาทนะครับสามหมื่นบาทเตรียมเงินสดมาหรือเปล่า โอ้โหกอดคู่เลยอ่ะ